อะไรที่เกิดขึ้นนะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอใช่ไหมคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้ที่สุขาวดีเนาะบ้านสุขาวดีตรงนี้ค่ะ นี่เลยตอนนี้มียืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ อยู่ฝั่งชายทะเลนะคะ ติดบ้านสุขาวดีนะ เพราะว่าดีใจค่ะที่ได้ข่าวที่เห็นป้ายนะ ว่าบ้านสุขาวดีกลับมาเปิดแล้วนะคะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดเนาะแต่เราก็ดีใจเนาะเพราะเราเป็นคนพื้นที่อยู่แถวนี้ใช่ไหมคะเราเห็นความเจริญรุ่งเรืองนะความเขาเรียกว่าทุกสิ่งที่คนสร้างเนาะตั้งใจสร้างแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดการจ้างงานในท้องถิ่นเนาะมีคนที่เขาได้ทำงานในนี้นะคะ นี่เลยด้านหลังนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะโอ้ยเนาะดีใจเนาะตรงนี้เป็นเสด็จเตี่ยนะคะ นี่เลยนะคะ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ แล้วก็อันนี้ช้างนะสัญลักษณ์ของช้าง ซึ่งเป็นอะไรที่เนาะคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ บ้านมีก็ผูกพันกับช้างนะ เพราะบ้านมีมีช้างนะคะ อดีตนะ ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเนาะเราผูกพันกับช้างมากๆเลยนะคะ ไปที่ไหนเราก็จะเห็นและที่สำคัญเนาะช้างอยู่คู่กับสังคมไทยเนาะเป็นอะไรที่คนไทยชอบให้ความเอ็นดูนะ แล้วก็เขาก็น่ารักจริงๆเนาะ นี่เลยนะคะ ก็เลยแอบเดินมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนเดินมาไกลเลยนะคะเนี่ยยังไม่แน่ใจตอนแรกเดินมายังไม่แน่ใจว่าเขาตรงนี้เขาจะเปิดไฟหรือเปล่านะแต่ขอบคุณเหลือเกินที่เขาเปิดไฟมาให้นะแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะก็อยู่ประมาณเนี้ยเนาะโอ้สวยเนาะ สวยมากเลย ขอบคุณที่เขาแบบ เขาอนุญาตให้เราได้เห็นเนาะ นี่เลยค่ะโอ้นี่ช้างใหญ่เลยนะคะ โอ้ตอนนั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงละครไอ้ที่เขาจัดงานนะอ๋อที่เขากั้นแล้วค่ะเนี่ย เขากั้นละ อ๋อมีช้างอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวนะคะ ฝั่งนู้นเขากั้นรู้สึกจะเป็นเขตอะไรที่แบบ น่าจะเป็นเขตที่ไฟไหม้หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะคะ โอ้สวยเนาะ สวยไหมขออนุญาตนะคะ โอ้สวยสวยนะ นี่เลยค่ะ สวยเนาะ ขอบคุณผู้สร้างนะคะ ที่ทำให้เนาะสถานที่แห่งนี้เป็นแบบ ได้สร้างงานสร้างอะไรเนาะเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เผยแพร่เอกลักษณ์ของประเทศชาติเนาะ โอ้เนาะขอบคุณขอบคุณขอบคุณช้างอีกตัวท่านอยู่โน่นเลยเนาะอยู่ฝั่งโน้นเลย น่าจะเป็นฝั่งที่กั้นเพราะไฟไหม้หรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้อะไร <laughs> นะดีใจที่ได้เห็นกลับมาเปิดนะถึงจะยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็จะคงซ่อมแซมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะเห็นไฟสว่างสวัยแล้วเราก็ดีใจไปด้วยเนาะอ่ะพอสมควรนะมีจะกลับละ <laughs> มีจะกลับแล้วค่ะกลับจริงๆแล้วเขาดิ <laughs> โอ้ยดีใจดีใจ ดีใจจริงๆเนาะ นี่เลยช้าง